ปูช่วยด้วยหน่อยสิมันทำยังไงอ่ะ
อ๋อ อันเนี้ยเหรอ ก็ตั้งสมการธรรมดานะ ก็แบบอันนี้ใช่ไหม ก็ตั้งสมการ x แล้วก็ y บวกกันอย่างนี้ แค่นี้เอง Friend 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 เข้าใจไหมเนี่ยที่เขาสอนอ่ะ
เออ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ปูช่วยสอนเราใหม่อีกรอบได้ไหม
อะไรสอนไปแล้วไม่เข้าใจ
เออ เฟนนั่งจ้องเราทำไมอ่ะ
แค่อยากจะดูอะไรสวยๆนะ
สวยเหรอ โอ๊ย บ้าเหรอเฟนกล้วยมันจะสวยอะไรอ่ะ
เราไม่ได้หมายถึงกล้วยนะ เราหมายถึงคนที่กินกล้วยอยู่นะ น่ารักจัง
อุ๊ย
อ้าวสวัสดีเฟรน
ดีปู
แล้ววันนี้เพื่อนๆยังไม่มาอีกเหรอ
เลย ปูจ๋าปูจ๋า
มีอะไรเหรอ
วันเสาร์นี้ปูว่างไหมอะ
ทำไมอ่ะ
ไปดูหนังกันไหม
อ๋อ ลืมไปเสาร์อาทิตย์ไม่ว่างแล้วว่ะมีงานพิเศษอ่ะ ลองชวนครับไปดีกว่า
เออ เราไม่อยากไปดูกับครับอะ ไม่เป็นไร เรารอดูกับปูจ๋าดีกว่า
อื้อหือรอดูกับเรา แต่เราอ่ะไม่ว่างยาวเลยนะ หนังคงออกไปก่อนน่ะ
ไม่เป็นไรสำหรับปูจ๋ารอนานแค่ไหนอะเราก็รอได้
เออ โอเคก็ได้ งั้นเดี๋ยวว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกแล้วกันนะ
อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆนี่
อ้าวสวัสดี
ปูจ๋าจะทำกันบ้านเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
โอ้ยฉันยังไม่เสร็จเลยทำไงดี
เอาเดี๋ยวมาช่วย
โอ้ยด่วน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  ด่วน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 
ปูจ๋าปูจ๋า เราก็ยังไม่ทำกันบ้านเหมือนกันน่ะ
อ้าวเหรอ งั้นก็หยิบขึ้นมาทำพร้อมพิมพ์เลยดิ
ปูจ๋า เราทำไม่เป็นน่ะ เราทำไม่ได้เลยอะสอนเราหน่อยได้ไหม
อ้าวเหรอ แต่ว่าฉันต้องสอนพิมพ์ด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องฉันอะเก่งทำได้อยู่แล้วแค่เมื่อคืนเผลอหลับไปเฉยๆอะเธอไปสอนเฟรนด์เถอะเดี๋ยวฉันทำเอง
ปูจ๋ามานั่งตรงนี้สิจะได้สอนฉันได้
เออเหรอเหรอได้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 
ปูช่วยด้วยหน่อยสิมันทำยังไงอ่ะ
อ๋อ อันเนี้ยเหรอ ก็ตั้งสมการธรรมดานะ ก็แบบอันนี้ใช่ไหม ก็ตั้งสมการ x แล้วก็ y บวกกันอย่างนี้ แค่นี้เอง Friend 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 เข้าใจไหมเนี่ยที่เขาสอนอ่ะ
เออ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ปูช่วยสอนเราใหม่อีกรอบได้ไหม
อะไรสอนไปแล้วไม่เข้าใจ เอาอย่างนี้ละกัน งั้นเดี๋ยวฉันให้นายลอกการบ้านฉันเลยดีกว่าเนาะ อืม อ่ะ ฉันไม่สอนแล้วอ่ะ เปลี่ยนใจ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีใครทำการบ้านยังอ่ะ
โอ้โห นี่นายยังไม่ทำการบ้านอีกเหรอเนี่ย
เออยังไม่ทำเลย
เราทำเสร็จแล้ว อ่ะ ปู
ขอหน่อยได้ไหม
เอาไปดิ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ส่งการบ้านเลยค่ะ ส่งเลยครูบอกส่งตั้งแต่ต้นคาบส่ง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 อ่ะชายหนุ่มเด็กชายครับ
อ๋อ
การบ้าน
ผมเสร็จแล้วครับ แต่ผมลืมเอามาครับอ๋อแล้วก็ที่นอนของผมกินการบ้านครับครู
ฮะเธอจะพูดอะไรฮะเธอจะพูดอะไรก็ได้ เธอไม่เคยส่งอยู่แล้วครูไม่น่าถามเลยอ่ะโอ๊ยเรียนเรียนเรียนปวดหัว อ่ะนี่ดูนะ อันนี้แผนผังอยู่บนกระดานเนี่ย นี่ ตั้งใจเรียนนะคะอ้าวครูจ๋ายังไม่หยิบหนังสือสมุดอะไรขึ้นมาเลยนี่เฟรน นั่นอีกคนหนึ่งครับโอ้โหไม่ไม่มีการเตรียมพร้อมในการเรียนอะไรเลย
กะกะกะ
นี่ไปยุ่งกับเพื่อนอีกครูว่าก็พอแล้วน่ะ
วิชา
ใช่
มันภาษาจีนเราเรียนเลขอยู่
เออภาษาจีนถูกแล้วไงเออเธอจะเรียนเลขอะไร
ศิลปะขึ้นมา
ครับ
โชคดีนะ ที่เราเนี่ยรีบไปต่อแถวแล้วก็รีบกินแล้วเราเนี่ยก็มีเวลามากินขนม ป่านเนี่ยพิมกับปูเนี่ยคงยังไม่ได้กินข้าวเลยมั้งเนี่ยอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ย เออ เป็น นั่งจ้องเราทำไมอ่ะ
แค่อยากจะดูอะไรสวยๆนะ
สวยเหรอ โอ๊ย บ้าเหรอเฟนกล้วยมันจะสวยอะไรอ่ะ
เราไม่ได้หมายถึงกล้วยนะ เราหมายถึงคนที่กินกล้วยอยู่นะ น่ารักจัง
อุ้ย แล้วนายไม่ไปเตะบอลกับครับหรอ
เตะไม่ได้หรอกใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะ
อุ้ยไม่ทำไมอ่ะ ทำไมหรอ
สงสัยอ่ะ ใจมันจะตกอยู่แถวนี้อ่ะ
บ้า อุ้ย กินขนมไหม
นี่ขนมอะไรเหรอ
กล้วยทอดไงเล่าไม่รู้จักหรอ
ทอดอะไรก็ทอดได้นะแต่อย่าทอดทิ้งเราก็พอ
เฮ้ยบ้า เอาไปเลยถือด้วย ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเฟรนเห็นนายอะจีบสาวไปทั่วเลยนะ
ฉันแค่จีบไปใช้งานน่ะ
เฮ้ยทำไมทำแบบนี้มันไม่ดีนะเว้ย
โถครับ นายอิจฉาฉันเหรอ อย่างฉันเนี่ยเรียกว่าหล่อเลือกได้เว้ย
หล่อเลิกได้ หมายความว่าอะไรอ่ะ
<laughs> แค่ฉันยิ้มนิดยิ้มหน่อยอ่ะสาวๆก็เคิมฉันแล้วเว้ย ดูอย่างปูจ๋าสิแทบจะถวายการบ้านมาให้ฉันลอกเลย ดูอย่างอิงดิแทบจะประเคนขนมทุกอย่างมาให้ฉันเฮ้ยครับ วันนี้เนี่ยฉันมีนัดกับหมายเลขหนึ่งเว้ย
ฮะหมายเลขหนึ่ง
ก็ปูจ๋าไง วันนี้เนี่ย ฉันนั้นไปกินไอติมกันหลังโรงเรียน
ฮะ ร้านไอติมหลังโรงเรียน
อย่าไปบอกใครนะเว้ยเดี๋ยวหมายเลข2 3 4 5 6จะรู้
ฮะมี6 เบอร์เลยเหรอ
ไม่ใช่ โอ้โห
พิมพ์
อะไร เป็นอะไรของนายเนี่ย
ฉันมีเรื่องจะบอก
มีเรื่องจะบอกเรื่องอะไรอ่ะ
คือว่าเรื่องเฟรนน่ะ
ฮะ จริงเหรอ เฟรนคบซ้อนเหรอ โห มีอิงกับปูน่าสงสารมากเลยอะดิ นายบอกฉันว่าเย็นเนี้ยเฟรนจะพาปูอะไปกินไอติมหลังโรงเรียนใช่ปะ
อือฮึ
ถ้างั้นอะฉันมีอะไรสนุกให้นายดูแล้วแหละ
อะไรอ่ะ
พิมพ์ ทำไมชวนฉันมากินไอติมร้านนี้อ่ะ
พอดีว่าคะ
ฮะ
นายอยากกิน
เออใช่ฉันอยากกินมากเลย
ไอ้คะมันอยากกินอ่ะก็เลยพามา
อ๋อ เออไปงั้นเราเข้าไปกินกันเถอะ ไปสิ
อ๋อไปกัน
โอ้ เราจะนั่งไหนกันดีอ่ะ เอ้า เฟนนี่
เฮ้ยอิง
อ้าวอิงครับพิมพ์มากินขนมกันเหรอ
อ๋อใช่พวกเรามากินไอติมกันอะเนอะเนอะเนอะแล้วเธออะมาทำอะไรหรอ
อ๋อคือ ฉันก็มาเดทอะเฮ้ยเฟรนเพื่อนเขารู้ความลับเราหมดแล้วอะ
สวยแล้ว
เฮ้ยนี่ นายจีบปูจ๋าเหรอ แล้วที่นายจีบฉันอะมันหมายความว่าไง
ฮะอิง นี่เฟรนนายจีบอิงเหรอนี่นายก็คบซ้อนสองอะดิ
ใจเย็นๆก่อนนะปูใจเย็นๆก่อนนะอิงคือเราอธิบายได้
อิงปูที่จริงแล้วอะเฟรนอะเขาไม่ได้คบสองหรอก
เขาคบหก
ฮะ หก
ทุกคนใจเย็นก่อนนะที่จริงฉันไม่ได้คบซ้อนหรอกแต่ฉันน่ะเป็นคนรอบคอบฉันเลยคบไว้เผื่อเลือกน่ะ
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ไอ้ผู้ชายเฮงซวยไอ้ผู้ชายนิสัยไม่ดีไอ้ผู้ชายเลวต่ำไอ้ดำ
หุยด่าเป็นเสื้อกางเกงถุงเท้าเลยอ่ะ
อะไรแปลว่าอะไรอ่ะ
ด่าเป็นชุด
เฮ้ยจิตใจแกมทำด้วยอะไรทำไมพวกเราอ่ะเป็นตัวเลือกเองเราออกไปเถอะไม่ต้องมาคบกับผู้ชายแบบนี้เฮ้ย
เฮ้ยโปอิงอย่าเพิ่งไป โห พิมพ์ มากินเค้กกันไหม
เฮ้ยเอ้ยไม่กิน
ไปนะบ๊ายบาย
เฮ้ยพิมพ์กลับมาก่อน โห ครับ ไปกินเค้กกันไหม
ก็ได้มั้ง
เดี๋ยวเราเลี้ยงเค้กเอง
โอเค
ส่วนนายอ่ะเลี้ยงปืนในเกมแล้วนะ
เอาได้ค่ะ
ได้เลยอ่ะกินกิน